สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ใกล้จะสิ้นปีแล้วนะคะ ไม่ทราบว่าเพื่อนๆมีความรักกันหรือยัง ถ้ายังไม่มีความรัก ก็จงรีบหาความรักนะคะ เดี๋ยวก็จะขึ้นหน้าหนาวแล้วเดี๋ยวจะไม่มีคนกอดนะ วันนี้ก็อยากจะมาคุยเรื่องผู้ชายในฝัน อยากจะให้ความคิดดีๆกับเพื่อนๆน้องๆที่ยังไม่มีความรักหรือว่ามีผู้ชายแล้ว แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นเนื้อคู่ที่แท้จริงหรือไม่นะคะผู้ชายที่จะเข้ามาเป็นชีวิตคู่ของเรา สังเกตได้ไม่ยากค่ะ แล้วก็พิสูจน์ได้ไม่ยาก ถ้าเกิดฟังของคำของพี่แดงเอาไว้นะคะว่าแล้วก็ให้เอาไปเปรียบเทียบกับตัวเองดูว่าใช่ไหม ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ก็ต้องค้นคว้าหาคนใหม่ ถ้าเกิดว่าใช่ก็คือใช่นะคะ คือข้อที่หนึ่งผู้ชายคนที่เรารักเนี่ยเราจะต้องถามหัวใจเราก่อนว่า หัวใจเราชอบเขาไหม เราจะรู้คำตอบอยู่ตลอดเวลาว่าเราชอบเขาไหมหนึ่งชอบเขาตรงไหน อันนี้หาคำตอบมาเองนะคะ แต่ต้องคิดว่าคำตอบที่ถูกคือไม่ชอบที่ชอบเขาต้องไม่ใช่เป็นสิ่งภายนอกนะคะ ต้องอยู่ภายในตัวของเขา ไม่ใช่เป็นสิ่งนอกกายของเขา ตรงนี้สำคัญที่สุดค่ะ ข้อที่สองไปกันได้ไหม คุยกันเคยทะเลาะกันไหม ถ้าเกิดว่าไม่เคยทะเลาะกันมีแต่เอาใจซึ่งกันและกันดีมากค่ะ แต่ก็สังเกตดูนะคะว่า นานสักแค่ไหนที่เป็นไปแบบนี้ต้องทำให้เสมอต้นเสมอปลาย ข้อที่สามมีปัญหาอะไรต้องบอกกันต้องคุยกัน ไม่ปกปิดกัน ห้ามปกปิดกัน ถ้าเกิดเราปกปิดเขา แสดงว่าเราก็ไม่ได้รักเขา ถ้าเกิดเขาปกปิดเรา ก็แสดงว่าเขาไม่ได้รักเราค่ะ ข้อที่สี่ก็คือคิดถึงกันเสมอ โทรหากันบ่อยๆ say good morning say good night ให้กันและกัน แล้วก็ไม่ลืมคำพูดที่ว่า ฉันรักเธอ หรือว่า I miss you อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกๆวัน ข้อที่ห้านะคะ ข้อสุดท้ายแล้วกัน ให้เอาไปเปรียบเทียบกันทั้งหมด ข้อที่ห้าก็คือเวลาเราอารมณ์เสีย อารมณ์ไม่ดี เราทะเลาะกับเขา เขาไม่ต้องทะเลาะตอบ เขาต้องไม่ทะเลาะตอบ ถ้าเกิดเขาทะเลาะตอบนี่ก็แสดงว่าไม่ใช่คนรักที่รักเราจริง เขาต้องแสดงตอบกลับมาคือให้คำแนะนำว่าอันนี้มันไม่ดีนะ อันนี้มันไม่ใช่อะไรแบบนี้ ไม่ใช่ว่าจะทะเลาะต่อแล้วก็ต่างคนต่างรุนแรงกันก็จบค่ะ อันนี้เอาไว้แค่5ข้อก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคิดว่าทั้ง5ข้อนี่ตรงกับที่พี่แดงพูดหรือว่าที่แดงพูดก็คิดว่าความรักใกล้จะมาถึงตัวเอง แล้วก็ได้มีวันดีๆเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ พี่แดงมั่นแล้ว เดือนกุมภาก็จะพิธีไทย เดือนพฤษภาก็เป็นพิธีนอร์เวย์ แล้วก็จะบอกอีกทีนะคะว่าวันไหนเวลาไหนกันแน่ค่ะ ตอนนี้ขอกลับบ้านไปทำกับข้าวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย